คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีข้อมูลไม่ครบถ้วน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม โดยผู้ทำมีเจตนาที่จะให้ความรู้และข้อมูลบางส่วนของการรีวิวเท่านั้น เพื่อประโยชน์ประกอบการตัดสินใจของผู้รับชมคลิป ไม่มีผลประโยชน์หรือการค้าใดๆทั้งสิ้น เหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ย
เหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วแก้วตาเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วกันดาเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันมาดูกันเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วแก้วตาเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วกันดาเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยมาแล้วเพื่อนเอ๋ยมาดูกันมาดูกันมาดูกัน
โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ย EP ที่ 27 แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมมีสระน้ำเป่าลมมารีวิวให้ได้ดูกันนะแบรนด์ Best Way นะครับรุ่น 54006 นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนั่นเองนะขนาดความจุของน้ำก็ 778 ลิตรนั่นเองสีฟ้าขาวนะครับ ยาวประมาณเกือบ3 เมตรเลยทีเดียว 2.6 นะครับทรงรูปสี่เหลี่ยมนะเป็น ผ้าใบ PVC อย่างดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปหาซื้อมาให้ลูกหลานได้แช่น้ำกันหรือว่าจะใช้เองก็ได้นะก็ไม่ผิดศีลแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ยังร้อนอยู่ก็มีของเย็นๆมารีวิวให้ได้ดูกันนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะดังพอสมควรนะครับสำหรับแบรนด์ Best Way นั่นเองนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะลองไปหาซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ได้ดูกันแล้วก็ลองสูบลมให้ได้ดูกันว่ามีขนาดที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าเด็กกี่คนประมาณนั้นนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวมาแกะดูด้วยกันจ้ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เปิดไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆนะ ผมอาจจะ ต้อง เซาะนิดนึงนะครับ โอเค นะ แกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับเด็กก็เล่นดีนะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างมีความใหญ่ที่โอเคเลยทีเดียวนะครับผมแกะออกมาให้ดูครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่แกะออกจากกล่องแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีจุกมาแบบนี้นะข้างในเขา นะครับ ลมเนี่ยจะสูบเป็นชั้นๆไปนะครับก็มีที่สูบลมตรงนี้นะเห็นไหมหนึ่งรูนะครับตรงนี้อีกหนึ่งรูนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่ามีกี่ช่องกันแน่น่าจะ2ช่องมั้งเป็น2ชั้นนะครับตัวนี้ดูจากรูปกล่องแล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับ1 2ชั้น ถ้าไม่2ชั้นก็3ชั้นประมาณนั้น นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะจริงๆแล้วใช้พวก ใช้พวกนี้ได้นะครับใช้เป่าเอานะผมก็ใช้แบบนี้นะเก่าแล้ว <laughs> ใช้เป่าคอมอยู่นะครับใช้ตัวนี้เป่าแทนก็ได้นะครับจี้เข้าไปในรูพอดีเดะเลยนะบอกได้เลยเดี๋ยวจะสูบให้ได้ดูกันว่าเกือบ3 เมตรมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยฮะ นั่นเลยนะครับเพื่อนๆตามนี้ เป็นสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อกันเลยเพื่อนๆนี่แหละครับตอนนี้ผมแบออกมาเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้เลยนะครับ เกือบ3 เมตรเลยทีเดียวนะซึ่งมีที่จุดเขาเรียกว่าที่เติมลมอยู่2ที่นะครับเป็น2ชั้นนั่นเองเติมเข้าตรงนี้แล้วก็เติมเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีจุดที่ปล่อยน้ำออกก็คือตรงนี้นะเนี่ยครับเดี๋ยวผมยกให้ดูเนี่ยเป็นรู เนี่ยครับเปิดจุกมันปุ๊บน้ำก็ไหลออกไปประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยครับก็ปิดให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับกดลงไป <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสูบลมให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันมีเป็นลักษณะไหนอย่างไรนะครับตัวนี้นะประมาณนี้เลยนะครับให้ดูมุมกว้างๆกันหน่อยฮะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะเหมาะเหม็งเดี๋ยวลองดูครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสูบลมออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับอาจจะดังนิดนึงนะลองฟังดู ต้องข้างล่างก่อนลืมครับ ดังนิดนึงครับ ต้องทีละนิดทีละหน่อยเพื่อนนะ เต่งกว่ายาวเนี่ยยังไม่เต่งต้องให้เต่งกว่านี้ <laughs> โอ้ลมออกอย่างไวเลยทีเดียว ลมนี้พุ่งออกอย่างรวดเร็ว ข้างบนต่อครับ โอเค เดี๋ยวผม <laughs> ขอยกออกจากที่ ตั้งไว้ก่อนโอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วฮะประมาณนี้ครับผมนะพอซูมออกมาแล้วมันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะเล็กนะ แต่ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใหญ่ไปเลยทีเดียวนะรับรองได้เลยว่าสะใจแน่นอนสำหรับการแช่น้ำดับความร้อนในเดือนนี้นะครับสนุกสนุกกันครับผมก็ซื้อมานั่งเล่นนะครับ นะดีกว่าร้อนๆนะประมาณนี้ครับผมราคาไม่แพงครับลองไปหาซื้อกันได้เพื่อนๆก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ สูบเสร็จแล้วก็รีบอุดตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อาจจะเห็นกันไหมเนี่ยอ่ะฮะเนี่ยครับเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนั่นแหละนะ ตรงนี้เป็นจุกปิดจุกเปิด ตรงนี้เติมลมนะครับและตรงนี้ก็เป็นที่เอาน้ำออกนั่นเองเนี่ยเห็นรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมพอเราดึง คือน้ำแบบน้ำเต็มอยู่อย่างเงี้ยเนาะก็ต้อง ปิดรูให้มันมิดชิดนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่รั่วออกไปนั่นเองนะแค่นี้ครับรับรองได้เลยว่าเย็นแน่นอน2คนสบายๆเลยทีเดียวโอเคครับสำหรับเหน่งรีวิวเว้ยเฮ้ยวันนี้นะ ก็ลาไปแล้วสำหรับ EP ที่27นี้นะครับฝากไว้ด้วยครับรับรองได้เลยว่าลูกหลานของท่านจะไม่ร้อนอีกต่อไปนะ <laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัวนี้นะแบรนด์ Best Way นั่นเองนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตาม